เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราต้องรีบกันแล้ว เพราะตอนนี้มันกำลังเช้า เพราะฉะนั้นเราต้องรีบหาอาหารให้กับแฟนเราแล้วก็ลูกของเรา ไม่งั้นเมียของเราต้องหิวมากแน่ๆ เราทำการเก็บวัชพืชเอาให้หมดเลย ทำงานให้เมียนั้นกินเยอะๆ
ไป
ต้องเป็นสามีที่ดี
เฮ้ ย
อะไร ร้องไห้อะไรอ่ะ เป็นอะไร
หิว
นี่ไง ฉันกำลังเอาแครอทให้กินนี่ไง ผักมันมีวิตามิน
โอ้
ไม่ต้องกินของแพง
กินเดี๋ยวผัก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 น่าจะเป็นผักอยู่แล้ว อยากกินเนื้อมั่ง
เอ้า
อยากกินเนื้อมั่ง
แล้วจะหาที่ไหนอ่ะ
สวนนี่ก็เผาไปเถอะเผาไปเผา
เอ้ย
เผาอะ
อย่าดื้อ ยังจะดื้ออีกเหรอ งั้นฉันให้ เดี๋ยวจะให้ฉันตายอ่ะ
ไม่
อย่าให้ฉันตายหรือเปล่า
ไม่อยาก
ถ้าฉันตายอ่ะ เธอจะอยู่กันได้ไหม
อยู่ได้ไม่ได้
งั้นกินผักไหม
ไม่กิน กินผักเพิ่งบ่นเมื่อกี้เนี่ยอยากกินเนื้อมั่งอยากกินเนื้อมั่ง
เอางี้ เธออยากกินเนื้อใช่ไหม
ได้
ต้องไปถามลูกก่อนเขา
ถามว่า
ว่าลูกจะกินเนื้อหรือเปล่า ถ้าลูกไม่กินเนื้อ
โอเค
เธอไม่ต้องกิน ให้ลูกเดินมาบอกเขาเลย พูด
ลูก
ทุกคน ถ้าเกิดว่าเราต้องทำเนื้อเนี่ย
ลู ก
เราต้องทำยังไงให้มีเนื้อเนาะ คิดไม่ออกเลยอ่ะ ผักมันมีประโยชน์ กินแล้วเสริมวิตามิน A B C D E F G H I J K
นี่ นี่เนาะลูกมาแล้ว
ไม่ใช่ขนาดนั้น ว่าไง ลูกกินแครอทไหมเนี่ย พ่ออุตส่าห์ทำมาให้กินเนาะ
กินเนื้อกินเนื้อ
แครอท อะ
กินเนื้อ
กินเนื้องั้นเหรอ มันไม่ดีหรอก เป็นเด็กเป็นเล็กหัดกินเนื้อไม่
อ้าว
กินเนื้อกินเนื้อกิน
ได้
ผิดสัญญาดูดิดูพ่อผิดสัญญาพ่อบอกจะให้กิน
เนื้อกินเนื้อ
ฟังพ่อนะ
ไก่
การกินเนื้อมันย่อยยากมากๆ แต่ถ้ากินผักเนี่ยมันย่อยง่าย
แต่มันอร่อย
ไม่เอาไม่ต้องกินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อ
ถ้าหนูกินเนื้อ หนูอยากอ้วนเหมือนแม่เหรอ
กินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อ
โอ้กินเนื้อก็กินเนื้อเอาล่ะ
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆละ วันนี้ พ่อหรือว่าชาวป่าสุดแก่งจะมาทำเนื้อกัน แต่ก่อนอื่นเราจะมาทำอะไรที่เป็นเนื้อนะทำอะไรดี
รู้จักอะไรไหม
ท
รู้จักหลวงปู่เข็มไหม
ำไม
นี่กองไฟยาว9 เมตร
8 เมตรนุ่นหลวงโปรเคป ว่าแต่จะทำเนื้ออะไรเนาะ ก่อนจะกินเนื้อได้เราต้องทำฟาร์มอะไรดีนะ
เนื้อกระจอกเทศ
เนื้อกระจอกเทศ
ได้
โอ้ยเมื่อวานหนูไปตีเนื้อจนอ๋อเนื้อกระจอกเทศ งั้นมันเป็นเกี่ยวกับสัตว์นกงั้นพ่อ ทำเนื้อนี้ให้กินก็ได้ไก่ไง ก่อนอื่นเราทำ
แต่เราไม่มีไก่
ไม่พ่อมีไข่ไก่อยู่พ่อเก็บไว้
อ๋อ
เอาล่ะงั้นเข้านอนกันก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าพวกเราจะมาทำเล้าไก่กันเอาล่ะตอนนี้เราไปนี่กันดีกว่าทุกคนพวกเราต้องมาทำเล้าไก่กัน ฮ่าโอเคภารกิจของเราวันนี้ก็คือ
Go
ทำบ้านของไก่หรือเล้าไก่นั่นเองเพราะการทำไก่มันดีมากเพราะเราจะได้ไข่ไก่เพราะเอาไข่ไก่ก็จะทำไข่อาหารไข่ได้เยอะแยะไข่ไก่ไข่เจียวไข่อะไรไข่ต้มไข่สุกไข่ดิบไข่ปิ้งไข่ได้ทุกไข่อ่ะแล้วก็อีกอย่างยังมีเนื้อไก่ให้ได้กินอีกโอ้โหดีดูดีมากๆกินไก่มีประโยชน์ยกเว้นอย่างเดียว
ยาฮู รู้สึกมันจะบินได้
ใช่แต่ไก่บินไม่ได้นะ
รู้สึกมันจะบินได้เลย
แต่ไก่บินไม่ได้นะ
นี่บินแล้วนี่
นี่ไง
บินแล้ว
เอ้ย ต้องหานี่ไงในที่สุดฉันก็มีไข่ไก่อยู่บนมือฉัน2 ตัวเพราะฉะนั้นแล้ว
ไหน
เราจะมาทำการเพาะปลูกกันตกใจหมดเลย
พับปลูกอะไรอ่ะไก่พับปลูกได้ด้วยเหรอ
ใช่
ได้สิ
เราต้องทำการสืบพันธุ์ไก่ เอาง่ายเรามีแม่ไก่พ่อไก่แม่ไก่พ่อไก่ผสมพันธุ์กันก็จะออกลูกไก่มาจำนวน 5 ตัว
เป็นลูกมกอ่ะ
แล้วพอลูกไก่ออกมาลูกไก่ก็จะมาเอากันเองอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นอาณาจักรไก่ทั้งหมด
พ่อ
อ๋
ว่าไง
พับปลูกหรือพอเลี้ยง
อ
เพาะเลี้ยงก็ได้เอาล่ะเรามาทำบ้านของไก่กันการจะทำบ้านไก่ต้องมีอะไรบ้าง
มีแล้วว่ะ
นี่เลยเธอตามฉันมาหน้าที่ของเธอเดี๋ยวฉันจะมอบหน้าที่ของเธอให้
หน้าที่หนูคนเดียวหรือหนูนอน
ฮะ ไม่ได้นะมานี่เลย ว่าแต่ลูกเหรอให้ลูกไปพักผ่อนดีกว่าเราสองคนมาทำงานกันดีกว่าเข้าใจไหม
ได้
หน้าที่ของเธอน่ะนะ ก็คือการปูพื้นนี่เดี๋ยวเขาจะปูพื้นให้เธออันนี้ต้อง2
ทอดไก่ KFC
บล็อก1 2 3อะไรนะเอ้ย หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
เอาล่ะตอนนี้เราก็ทำการสร้างแบบนี้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราจะทำการ สร้างวางรั้วก่อนวางรั้วนั้นได้ส่วนเธอหน้าที่ของเธอนั้นก็คือ เอาอาหารไปให้ลูก
เป็นไก่อยู่ในกรง
ไปเอาอาหารให้กับลูกเดี๋ยวนี้เลยไป
เอาอะไรให้อ่ะ
อาหารให้ลูก
เอาทองให้เรากินเรารวย
ไม่ใช่เอาผักเนี่ยนี่เอาขนมปังให้ลูกนี่
นี่
นี่กล่องนี้ในกล่อง
นี่
มีแล้วเหรอแครอท
อ๋อโอเคเราเอามาฝาก อยากให้เธอได้ยินผักมีวิตามิน เราต้องกินของแพง
ตลกและไม่ต้องกินของแพงเอาล่ะก่อนอื่นเราจะมาทำการสร้างนี่ก่อนรู้ว่าการสร้างรั้วนี่มันมีประโยชน์เหลือเกินนะ รู้ว่าแบบนี้ต้อง
ลูก
การ
เอาข้าวมาให้
สติ๊ก ลูกกินข้าวยังอ่ะ
ลูก
หลับอยู่เปล่า
เอาข้าวมาให้แม่เอาข้าวมาให้ลูก ลูก
เฮ้ย
กินข้าว
ใจเย็นดิ ใจเย็นจะฆ่าลูกหรือไง
<laughs>
เอาล่ะ วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อะวางผิดวางแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ แบบนี้แหละใช้ได้ และก่อนอื่นรู้สึกว่ามันดูจืดๆไปใช่ไหมทุกคนวิธีทำให้มันจืดนั่นก็คือเราต้องใช้เจ้านี่ ไม้แบบนี้แล้วทำการ ตกแต่งสร้างรั้วขึ้นมานี่เธอมาหรือยังอ่ะฉันมีงานให้เธอทำ
มาแล้ว โอเคหย่อนลัดป่าลูกฉันตัวเอ้ยฮะ
อะไรนะ อะไรของเธอ
โอเคเราเย็ดฝาดูเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เกินไป หน้าที่ของเธอต่อไปต้องทำการ ทำหลังคา
เอาหลังคายังไงอ่ะเอาหลังคาแบบปูไปเลยหรือว่าเอาแบบเหลี่ยมขึ้นข้างบน
ใช่ เหลี่ยมขึ้นข้างบนไง
โอ้ยากยากยาก ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ต้องทำไม่ทำไม่งั้นมันจะไม่สวย งั้นฉันจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วนะ
ฉันทำไม่เป็น
เอาจริงๆอ่ะ
เขียว
ฉันอ่ะก็รักชีวิตอยู่แล้วยังไงฉันก็ไม่ตายหรอกถ้าตายไปแล้วใครจะดูแลพวกนี้ล่ะจริงไหมทุกคนการตายไม่ใช่ไปทางออกแต่มันคือการหนีปัญหาต่างหาก <laughs> ตายดีกว่า นี่ไงฉันหนีปัญหาแล้ว
<laughs> เฮ้ย เมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
ทำไปอย่าบ่นทำไปเลย ตั้
ไม่
งใจทำเพื่ออาหารหรืออยากกินหรือเปล่าอาหารไก่อะเนื้อไก่อะฮะ
ฮะให้อาหารไก่
ไม่ เธออยากกินเนื้อไก่หรือเปล่า
อยาก
ต่อข้างล่างเลยหมดเอาล่ะเท่านี้เราก็ได้ เดี๋ยวนะใครบังอาจให้ต่อแบบนี้เนี่ยไม่สวยเลยอ่ะการต่อแบบนี้เป็นการต่อที่ไม่ดีที่สุดเลยเราต้องแก้ด่วน นี่ทุบตรงนี้
อืม อืม
เราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นหินเป็นไม้ถึงจะดูดีมีสไตล์มีออร่า มีสีทุบเลยแล้วก็ทำการต่อ
ไอ้เนี่ย
ทำโอ้ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
ก็มาต่อเองไหมอ่ะ
เติบเติบ เติบเติบเติบ
มาต่อเองไหมจะได้รู้สึก
เติบ เติบเติบแต่ก็ฉันก็ช่วยต่ออยู่นี่ไงเสร็จแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุด เราก็ใกล้ทำบ้านไก่เสร็จแล้วหรือเล้าไก่ของเรา
พอ ฟังนะ ไปต่อเองไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้ว
มันจะยากอะไรขนาดไหนฮะ งั้นไปต่อนี้ให้ฉันเลยต่อไม้อย่างนั้นอะไป มานี่มานี่ อย่าบอกนะ ไปต่อนะให้ฉันไป ตรงนั้นอะที่มีรูอะ
อืมโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวฉันทำตรงนี้เอง
นี่ยังค่อยๆคุยง่ายหน่อย
โอ้ยเรื่องแค่นี้ทำเป็นบ่นนี่ต่อไปกระโดดไป นี่คือ step โอ้นี่เป็นไงฉันมี step ฉันมี step ฉันมี step เอาล่ะต่อเลยปึ๊บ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 ชึบชึบชึบ เสร็จเรียบร้อยหลังคาโอ้โห
เออเออ ดึงดึง
ในที่สุดหลังคาก็เสร็จไหมจ๊ะลงรูรูปิดไปหมดเลย ดูทำตัวสิโอ้ย แบบนี้ก็แย่สิ งั้นเราต้องหาท็อตก่อน งั้นครับมีท็อตนี่ไงเอามา51อันทำการปักไฟตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็
I know you love me I know you can
แป๊บหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ตรงนี้ น่าสงสารจริงๆใช้มือขุดแต่ฉันใช้ช่วยทุบนี่นี่นี่ ทุบไปละ เป็นไงดีไหมดีรู้สึก
แล้วก็ปล่อยให้คุยดินตั้งนาน
ฉันได้ไม่ถาม แบบนี้ถือว่าใช้ได้ดูมันทำกับฉันดิเอ้ยเป็นอะไรนักหนาเนี่ยเอ้ยโอ้ย ไม่เข้าใจ ฉัน
สวย
โอ้สวยกับผีสิ มีการวางสองตรงสองชั้นด้วย โอ้โห โอเค
ขอขอดิขอดิขอ
นี่ได้ละทบเฮ้ยยังไม่
เฮ้ยขออย่า
ทำอะไรของเธอเนี่ยเฮ้ย
น่ารัก
น่ารักก็บ้าเละ
เอ้ยอย่าทุบบอกนะถ้าทุบบอกก่อน
เป็นไร วาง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  วางวางใช้ได้ ทำการทุบ อันนี้ไม่ต้องอ่ะนี่ดีกว่าโอเค สวยจริงๆเลยเล้าไก่ของเรา ในที่สุดก็เสร็จแล้วเอาล่ะแต่ยังไม่เสร็จพอ ก่อนอื่นมันจะขาดอย่างนี้ไม่ได้ สิ่งที่เราต้องการหนอเราต้องหาทำ ไอ้นี่รังของไก่ต้องใช้ข้าวสาลี5 อัน เราต้องรีบไปเอาข้าวสาลีก่อน
เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อพ่อกำลังทำอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
แล้วจะดูรูปทำไม
เล้าไก่ไง
ใหญ่กับบ้านเราอีก
นะ เออว่ะ พูดแล้วก็ถูกอีก ทำไมมันยิ่งใหญ่กว่าบ้านเราวะเนี่ยพ่อขอโทษนะลูกที่พ่อสร้างบ้านไม่ดีงั้นเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าพ่อจะขยายบ้านให้เป็นคฤหาสน์เลย
คฤหาสน์
เธอได้มายังอ่ะ
ข้าวไม่โตอ่ะข้าวมันไม่โตอ่ะ
รอเลยจนกว่าได้2 อันงั้นฉันขอทำการ
โอ้โห
ตอนนี้ฉันก็ได้เมล็ดข้าวสาลีมาแล้วเธอไหน1 อันของเธอเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ใส่ไว้ในกล่อง
นี่ไง นี่ไง
ใส่ไว้ในกล่องเลย
นี่ไง
กล่องนี้กล่องนี้ โอเค ครบ15 อัน เราจะทำ เล้าไก่ได้รังไก่ได้3 อัน เอาละได้มาแล้วถามว่าทำไมต้องทำ3 อันงั้นเหรอ เพราะฉะนั้นเราต้องผสมพันธุ์แต่ว่าแต่ไก่กินอะไรอ่ะ เมล็ด
กิน กินข้าว
เฮ้ยว่าแต่ไก่กินอะไรอ่ะลองดูก่อนละกันนะทุกคน เอาล่ะ นี่เราจะมาลองกันชึบชึบชึบ ปิด ทำการวางไก่ได้เร็วๆมาดูไก่แล้วเธออย่าให้เย็นนะ
ไหนไก่
อย่ากินนะมันมีแค่นี้เข้าใจไหมให้มันโตก่อนให้มันออกลูกออกหลานก่อนเข้าใจไหม
โอเค
วางไก่ได้ วางไก่
นี่
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าและเรามีเมล็ดนี้ไก่จงผสมพันธุ์ ไก่ไม่ไปผสมพันธุ์นะ โอ้ยแย่แล้วแบบนี้ถ้าไก่ไม่ไปผสมพันธุ์เราก็จะไม่ได้กินเนื้อไก่ เราต้องหาวิธีให้ไก่ผสมพันธุ์ให้ได้เลยอย่าบอกนะว่า
ว่า
ต้องใช้เมล็ดข้าวสาลีอีกอ่ะ แล้วมันมีให้ซื้อหรือเปล่าไม่มีถ้าแบบนี้ไก่ก็ผสมพันธุ์ไม่ได้สิงั้น
ใช่เหรอ
เร่งเวลาก่อนละกัน กว่าพืชจะโต เหนื่อยจริงๆเลยเอาล่ะในที่สุดก็ได้สักที เอาล่ะเราทำการคับอาหารให้กับเจ้าไก่แล้วกันนะ อาหารพืชสัตว์เลี้ยงครับเลยสั่งเคาะ ได้เจ้านี้มาแล้ว เอาล่ะ เราไปให้ไก่กันดีกว่าเอาล่ะ เราได้อาหารไก่เจ้าไก่ฉันเอาอาหารไก่มาให้เจ้าไก่กันแล้วหิวกันไหมจ๊ะ นี่เดินตามด้วย
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นแล้วนี่ฉันวางไว้ตรงนี้แล้วกันกินกันได้ทำไมวางไม่ได้อ่ะ
มันต้องให้ไก่
ให้ไก่เลยเหรอ ให้ไม่ได้วางอาหารลงไว้ในอ๋อป่องนี่อย่าบอกนะว่าต้องครับล้างข้าวก่อนอ่ะ
เออมันต้องใส่ในราง ใช่
แล้วครับล้างข้าวยังไงอ่ะล้างอาหารนี่ไงต้องการไม้ โอเค ได้มาแล้วเจ้าไก่ฉันเอาอาหารมาให้เจ้าไก่กินเนี้ยวนี่ อ่าฮะ ทำการวางเลยโชเดะกินกันได้แล้วเจ้าไก่
อ่ะ อ่
ทำไมเจ้าไก่ถึงไม่กินกันนะเฮ้ย เฮ้ยเจ้าไก่ออกมาได้ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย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 
ไม่
โอ้โหโอ้โห
เปิดก่อน เอาเราไปไอ้เฮ้ย
A few moments later.
เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว
อืม เอ้ยนี่ไงนี่ไง้
ไอ ในที่สุดก็กินกันได้แล้วผสมพันธุ์กันสักทีดิ
เอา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 
เฮ้ยผสมพันธุ์กันแล้วเฮ้ย
เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาละเอาละถึงเวลาผสมพันธุ์
เอ้ยเจ้าบ้าน
โอ้โหไก่มันเต้นอาโกโก้กันเรื่องไงอ่ะ เอ้ยไก่เป็นอะไรเนี่ย เอ้ยไอตัวนี้มันเป็นอะไรชอบแดนน่ะเอ้ยเอาละไก่ผสมพันธุ์กันได้เลย กินอิ่มผสมพันธุ์กัน แล้วมันก็จะไม่ได้อาโกโก้เหมือนเดิม ทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันไปหาวิธีให้ไก่ผสมพันธุ์ก่อนนะแล้วแต่วันนี้ฉันขอตัวลาไปก่อนฉันว่าไก่ของฉันมันคงอยากจะเต้นมากเกินไปแล้วมันคงไม่อยากจะสืบพันธุ์งั้นสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ
บ๊ายบาย อะ
มันยังไม่ผสมพันธุ์กันเลยลูก